ใช้พลังงานสะอาด ฟื้นฟูสภาพน้ำใส ใส่ใจพลังงานอย่างรู้คุณค่า สร้างชุมชนพัฒนา สู่สังคมคาร์บอนต่ำ Happy Farm Solar Aerator รุ่น ECO 500 เครื่องเติมอากาศ Clean Energy ลดการใช้พลังงานสิ้นเปลือง เปลี่ยนมาใช้พลังงานทดแทน ช่วยลดมลพิษและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม โครงสแตนเลสดีไซน์ใหม่ เพิ่มช่อง service ช่วยให้การบำรุงรักษาง่ายขึ้น มอเตอร์ทำงานด้วยระบบเปิดปิดอัตโนมัติ อาศัยพลังงานแสงอาทิตย์จากแผงโซล่า 100%มีบริการจัดส่งและติดตั้งทั่วประเทศ สอบถามโทรศัพท์ 083 002 5544 เติบโต เข้มแข็งเกิดผลดี Happy Farm